อันนี้คือสิ่งที่พ่อผมต้องได้รับใช่ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่พ่อผมต้องได้รับ ใช่ไหมครับ คนนับพัน ผมก็เคยสู้มาแล้ว ตอนนี้ผมขอสู้เพื่อครอบครัวนะฮะ พ่อต้องได้รับความยุติธรรม
คนครับ อยากให้ทุกคนช่วยกัน ช่วยกันแชร์ครับ ช่วยกันเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณพ่อของพี่เขานะครับ คือเห็นคลิปนี้แล้วคือสะเทือนใจมาก เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นกับครอบครัวพี่ผู้ชายคนนี้ พี่ฌอนเซบาครับทุกคนออกมาอัดคลิปตัดพ้อนี่คือสิ่งที่ได้รับหรอ คือพี่เขาเรียกร้องความยุติธรรมให้พ่อ เรื่องคือนะครับ มีคนขับรถคุณพ่อของเขาแล้วหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงรายครับทุกคน ที่วัดตลาดเทศบาลหนึ่ง คุณพ่อของเขานะครับ คุณพ่อของพี่ก็นั่งรอคุณแม่ซื้อของในตลาดอยู่บริเวณวัด ในวัดนะครับก็จะเป็นวงเวียนวัดตลาดเทศบาลหนึ่งเชียงราย ก็ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ผู้ที่รู้เหตุการณ์นะครับ ก็มาบอกว่าขับรถด้านหน้าแบบรุนแรง จากนั้นก็หนีไป ตอนนี้นะครับก็คือยังติดต่อไม่ได้ รถของอยู่ที่สอนอและไม่สามารถติดต่อคนได้ ปิดเครื่องไม่รับสาย ไม่ไปดูที่โรงพยาบาล ไม่มางานศพ หากใครรู้จักให้เขาติดต่อกลับมาหาพี่เขาด้วยนะครับ ทุกคนครับเราต้องช่วยกันเรียกร้องความยุติธรรมให้พี่เขา คือมันแบบเออนั่นแหละ พอดูคลิปแล้วคือแบบเสียงร้องอะคือมันแบบสะเทือนใจมาก